สี่ราศีบุญหล่นทับวาสนาพารวย เตรียมตัวรับทรัพย์ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีโชคลาภปรากฏบุญเก่าหนุนนำวาสนาพารวย บอกได้เลยว่ามีโอกาสแบบจัดเต็มรับทรัพย์รับโชคได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎการงาน ดวงดีมีความเจริญก้าวหน้า ชะตาสดใส อุปสรรคที่เปรียบเสมือนเมฆหมอกบางตา ก็จะเริ่มจางหายไปในช่วงนี้ การเงินทุกวันมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เงินทองมากมาย มีโอกาสสมหวังเรื่องโชคลาภหรือผลประโยชน์รายได้ แบบจัดเต็มอีกต่างหาก ความรักคนมีคู่ แม้จะเบื่อกันบ้าง ความหวานหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไร ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน การงานตอนนี้ดวงดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ความสำเร็จก็จะค่อยๆเกิดขึ้นทีละเรื่องทีละอย่าง การเงินหากคุณหวังเรื่องเงินผลประโยชน์โชคลาภบอกได้เลยว่าโอกาสได้แบบจัดเต็ม แนะนำให้คุณทำบุญด้วยอาหารเพื่อเสริมดวง ความรักคนมีคู่ยังรักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ปัญหาเรื่องการทะเลาะกันน้อยลงกว่าแต่ก่อน ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงาน อุปสรรคปัญหาค่อยๆคลี่คลาย ความสำเร็จก็จะเริ่มเข้ามาแทนที่ทีละนิด การเงิน ดวงดีโดยเฉพาะเรื่องเงินทองถือว่าดีมากๆ รายได้ผลประโยชน์ รวมไปถึงเรื่องโชคลาภ บอกได้เลยว่ามาแบบจัดเต็ม ความรักคนมีคู่ ปัญหาที่เคยทำให้เคืองใจก็จะหายไป ความรักจะกลับมาสดใสอีกครั้ง แม้จะไม่หวานแบบแรกๆ แต่ความสัมพันธ์ดีและมั่นคงกว่าที่ผ่านมา ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม การงาน ดวงการงานดีแบบเรื่อยๆ ไม่พรวดพลาด งานสำเร็จทีละอย่างสองอย่าง ผลงานโดดเด่นเข้าตากรรมการ อะไรๆก็ดีไปหมด การเงิน ถือว่าเป็นราศีที่ดวงมีโอกาสร่ำรวยขึ้นมากได้ เพราะจังหวะดวงดี ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทุกอย่าง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง ยิ่งนานวันยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น แถมกำลังจะมีข่าวดีในอีกไม่ช้าไม่นานนี้อีกด้วย ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน การงานที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ชี้ช้ำกระหล่ำปีสุดๆ แต่ตอนนี้ดวงดีขึ้นแบบจัดหนัก ความสำเร็จจัดเต็มไม่ว่าใครก็ขวางทางความสำเร็จของคุณไม่ได้แล้ว การเงินรายได้มากมาย เงินทองมากล้น และมีแนวโน้มว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีขึ้นมาก หลังจากช่วงที่ผ่านมาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เลยเข้าใจกันมากขึ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ